โอ้เดี๋ยวครับ วัดเลยครับ เรียบร้อยครับ กัดเรียบ ไม่พลาด เรียบร้อยครับ หาแนวกินแบบใหม่ครับมื้อนี้มาหาซิดเบ็ดก่อนตกปลาก่อน ได้เหยื่อใหม่มาใหม่ มาลองมึงบัวนี่ก่อน แต่ก่อนเคยแต่เล่นเหยื่อเขียดเหยื่อสดครับ มันมาเบิ่งนี่แหละ บ่ค่อยได้เล่นเหยื่อปลอม ผมเล่นแต่ เหยื่อเขียด เล่นกับตากล้องสองคนเลย ปลาลายแห้งอยู่บึงเนี่ย แต่ว่ากินเหยื่อเคี้ยวขนาดนะครับ เพราะว่าอาหารมันหลายปลาซิว ปลาเคี้ยวๆแบบนี้ใส่เหยื่อแบบใดดี ปลาหลายแต่ว่าบ่กัดครับ กัดแล้ว โอ้ อยู่ครับอยู่แล้ว อยู่แล้ว กัดแล้วอยู่แล้ว <laughs> มาแล้วครับโอ้ยเกิดจะได้แต่ตัว ยุง นี่ครับ กระงามอยู่ สุดยอด ได้แล้วตากล้อง กัดแบบงามๆเลยเฮ้ยลอยกัดกับเฮ้ย ตัวแรก ตัวแรกครับมาแล้ว ได้ใช้แยงนะ กับเหยื่อเนี่ย สั่งมาใหม่ๆนะครับ ก็กัดดีอยู่ ได้ครั้งละ ได้ครั้งแล้ว มา อีกแต้มอยู่ป่ะ ยากหมายป่าบัว ยาก เหยื่อแซ่บบ่ได้ตกน้ำเลย มายังตากล้อง ได้อยู่อ่ะ คือบ่ได้ วัดบ่ถือว่ะ โอ้ย กี่ตากล้อง ตากล้องกัดครับเดี๋ยววัดบ่ได้ ตากล้องยังอ่อนอยู่ โอ้เดี๋ยวครับ วัดเลยครับ เรียบร้อยครับ จุดเก่าจุดเดิมเลย เรียบร้อยแล้ว FC เรียบร้อยแล้วแต่ตัวนี้ตัวน้อย เรียบร้อยแล้วสุดยอด เป็นตัวน้อย <laughs> กัดกุ๊บเธอเดียวเลย <laughs> มา แต้มที่สอง กัดกุ๊บเลยนะตะกล้องเลย กัดคือเป็นวัดเลย ผมไม่ค่อยถนัดครับ กับเหยื่อปลอมเหยื่อกบยางเนี่ย เคยแต่เหยื่อสด ลองเบิ่งเพราะว่าหาเหยื่อยาก มาแต้มสองกลับมาแล้ว เอาพอได้กินแรง ตามหาตัวที่สาม ของตากล้องกัดดีขนาดแต่ตากล้องเอายังบุเป็นปาก มีแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นว่า ใหญ่จุดครับ กัดแล้ว จะโดนบ่โดนครับ โอ้ย กัดอยู่ใต้ปลายบัว โอ้ กัดอยู่ใต้บัวครับ เอาแล้ว โอ้ย พลาดพลาดพลาดนะ กัดกุบหรอ ลองเพียง กัดแล้ว ไม่พลาด เรียบร้อยครับ ตัวที่สามไม่พลาด กัดอีกแล้ว สุดยอดละ นี่ครับ ตัวที่สาม <laughs> หนุ่มทิพย์ก็ตกปลาเป็นเด้อ บ่แม่นใส่แต่เบ็ดหาแต่กินเด้อ นี่ครับ <laughs> ตัวที่สาม มาใหม่ๆเลย ตัวที่สี่ครับจนได้ ตัวจิ๋ว ถ่ายพระท่านตัวนี้ กำลังหาตัวที่หาอยู่ครับ ยังหัวมันอยู่ตัวที่หา มาอีกแล้ว ปัดเฮ้ย มาใหม่ๆเลยตัวนี้ ยอดแล้ว ถูกไหม ใช้ได้นะตัวนี้ หาตัวที่หกยังบ่ได้อยู่ครับ ค่ำเราบ่อยากกัดเลย ปลาหัวมันท่วมอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะกิ๊ก
โอ้มันเป็นหนีเลยอ่ะ
ปลาห่วย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ กัดถึกบ่เนาะ โอ้ยบ่ถึก โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ดูดิ มา วิ่งมาเลย โอ้ยเสียดายครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ ใหญ่แน่ ไม่ต่ำกว่าครึ่งโล โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สุดยอดเลย มันจะวิ่งมากรุดมากว้า บ่ทัน กลับแล้วครับ ถือว่ามื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นี่ ผลงาน ได้5ตัวครับ จัดไปผู้เดียวเลยตากล้อง มีแต่กัดเปล่า ต้องฝึกอีกเยอะ นะครับ สวยๆอยู่เนี่ย2ตัว ไปเยอะ ดูนี่ นะ นี่ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มทิพย์คือเก่าคนเดิมครับผมอยู่ดีมีแฮงคือเก่าครับผม